สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าวนาว ยี่สิบหก เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงคลองเตยรับแจ้งเหตุประชาชนจะกระโดดจากที่สูงบริเวณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าสาขาพระรามสี่จึงรุดไปที่เกิดเหตุพบชายปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้ามีอาวุธมีดและไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้กระเช้าขึ้นไปเกลี้ยกล่อมพร้อมกับเตรียมเบาะลมไว้รองรับหากเกิดกรณีฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจา เกิดเหตุรถไฟขนส่งสินค้าตกรางในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาทำให้ของเหลวอันตรายรั่วไหลใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่งของเมืองหลวงแห่งนี้แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บโดยรถไฟที่ประสบเหตุมีสามหัวรถจักรกับตู้สินค้าทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตู้เดินทางมาจากเมืองคิมเบอร์แลนด์รัฐเมริแลนด์มีจุดหมายปลายทางที่เมืองแฮมเล็ตในรัฐนอร์ทดาโกตาอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้สถานีรถไฟใต้ดินโรดไอแลนด์และถนนโรดไอแลนด์ต้องปิดทำการชั่วคราวติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง now26 ค่ะ